งานน้าคมน็อตซิ่งนะครับผมที่นี่เป็นโกดังน้าคมครับ
เดี๋ยวตัดออก
ที่นี่เป็นโรงงานน้าคมน็อตซิ่งนะครับโกดังครับที่เก็บน็อตที่เก็บพวกซีรั่วพวกอะไรนะครับผมเก็บของทุกอย่างนี้หมดเลยครับ
ครับผม
อันนี้เราก็จะพาเข้าไปดูกันนะครับไปชมกันเลยครับของเยอะมากครับผม
ครับ
มาดูเลยครับผมนี่คือพวกนี้เป็นไม่ใช่รังมาม่านะครับทุกคนไม่
อันนี้รังอะไร
นี่รังซีรั่วครับผม
โอ
นี่เบอร์149ครับนี่ไม่ใช่รังมาม่านะบอกไว้ก่อนไม่ใช่รังมาม่าเราจะไปจะดราม่าซื้อมาม่ามาให้ลูกน้องแดก
้
นี่ก็ซีรั่วเหมือนกันครับ
โอ้อันนี้กำลังพร้อมที่จะส่งบ่
เยอะมากเลยครับ ได้ครับ ของเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นรถที่เรารีวิวไปแล้วครับนี่เว็
อ๋อ อ๋อเว็บ
บตั้งใจสปปครับนี่ระดับประเทศเลยครับ
อ๋อ
นี่ก็คืองานที่ นี่น่าจะเป็นบูธใต้พักเท้าครับ นี่ล้างเสร็จแล้วเอามาตากพัดลมให้มันแห้งครับแล้วก็เอาไปแพ็คขาย
อืม ปัดเรียบร้อยแล้วหนวดเนี่ย
ปัดเรียบร้อยครับผม นี่เป็นงานน็อตหัวเฟืองครับ
อืม เอายกขึ้นสูง
อันนี้เป็นน็อตหัวเฟืองนะครับผมดูครับเงาตาแตกเลยครับ
อืม
ดูคนปัดก็รอแล้วครับ นี่ก็เป็นน็อตหัวเฟืองเหมือนกันนะครับนี่คือปัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเอามาตากให้มันแห้งแล้วก็ไปแพ็คขายครับผม
อ๋อ
มาดูกันต่อไปครับ นี่ก็ รังมาม่าเหมือนกันครับไม่ใช่ซีรวดครับ เดี๋ยว นี่คือรังซีรวดนะครับผมไม่ต้องตกใจครับนี่ก็ใช่หมดเลยครับเยอะมากครับ
โอ้สิเหลือ อืม
เอามาลงไว้ อันนี้ก็เป็นน็อต
มี
ลายก็หน่อยครับ
เต็มหมดเลย
ใช่หมดเลยครับผม
น็อตรถอะไรเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ใส่ได้ทุกรุ่น
ทุกอย่าง
รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ครับใส่ได้หมดครับผม
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นชั้นเรียงซีรวดหมดเลยนะครับนี่คือขายดีนี่ตอนนี้ หมดแล้วครับตรงนี้
อืม
ปกติจะเป็นซีรวดรางเป็นชั้นนะครับน่าจะหมดขายดีช่วงนี้ขายดีครับ ฝั่งนี้ก็นี่ก็มันที่เป็นที่วางต่างบ้านเหมือนกันครับผม แล้วก็พวกนี้เป็นพวกอะไรวะเนี่ย เรียกตัวตั้งมารีนครับฝั่งนี้เราเก็บตัวตั้งมารีนเป็นพวกมูลงมารีนก็มีหมดนะครับผม
ครับ
นี่ก็เป็น อะไรวะเนี่ยกล่องทีวีอาร์ม มาดูกันต่อกันเลยครับผม นี่คือจะเป็นชั้นครับนครทำเป็นชั้นเลยว่าวางเก็บน็อตนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอครับผม นี่คือเขาจะทำแบบนี้มาวางเพื่อจะวางน็อตให้มันได้เยอะขึ้นมากขึ้นครับผม นี่ก็คือจะเป็นน็อตหมดเลย นี่คือแพ็คไว้ครับ
ครับ
เก็บไว้ เวลาลูกค้าสั่งมาก็จะได้ยกไปครับ ไปวางไว้หน้าร้านขายต่อครับ
อืม มื้อนี้เขาหยุดกันบ่คือบ่เห็นคน
โอ้ปกติเขาก็มีคนเยอะนะตรงนี้ผมตรงนี้เขาหยุดครับผมลืมบอกไป
อ๋อ
วันนี้เขาหยุดวันอาทิตย์ครับผมให้เขาหยุดพักผ่อนบ้างเลย จะทำงานเลย นี่ก็เป็นน็อตฝั่งนี้จะเป็นชั้นน็อตพวกงานมือนะครับ
อ๋ออันนี้สั่นงานมือ
ใช่อันนี้เขาจะแยกเป็นล็อกเป็นล็อกของมันครับเป็นชั้นฝั่งไฟของมันครับเป็นงานมืองานเจาะงานหัวเฟืองอะไรครับ
อืม
เดี๋ยวให้ดูงานน็อตหัวงานมือหัวมันแบบไหนงานมือ นี่มาดู นี่เข้ามาตากล้องเข้ามาใกล้ๆนี่ลายก้นหอยสวยๆครับ
อือหือ อายกขึ้นดิ
นี่เป็นงานมือนะครับเนี่ย
อืม
นี่คืองานมือครับเงา
เงา เฮ้ย
แสบตาเลยครับโอ้เงาเกินไป นี่คืองานมือนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้
นึกว่ามันแก้ว
นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมงานมือครับ
อืม
เอามาจากตรงไหนเมื่อกี้อ๋อนี่ครับผมเก็บไว้นี่คือเป็นงานมือหมดเลยครับเป็นชั้นมือหมดเลย แบบนี้คือจะเป็นงานมือหมดเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจจะมาซื้อน็อตก็มาร้านนครน็อตซิ่งได้ครับผม เพราะนครมีครบทุกอย่างทุกไซส์ครับทุกลายมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นงาน
อืม
CNC งานกึ่งงานอะไรมีหมดนะครับกึ่งลงกึ่งมือมีหมดนะ เรามีครบหมดที่นครมาที่นี่ที่เดียวจบเลย จบนะ
จบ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 
โอเคจบนี่ก็เป็นบูธครับนี่
จบจบ ครับ
เป็นบูธพวกรถอะไรที่กำลังมา แกนฟิลาโนครับแกนฟิลาโนอันนี้บูธแกนฟิลาโนก็มีครับ
เว็บบ่ อืม
นี่อีกฝั่งหนึ่งนี่อีกฝั่งหนึ่งครับนี่กำลังขัดกำลังตากให้มันแห้งอยู่ครับแล้วก็จะไปแพ็คขายต่อครับผม นี่ก็เป็นอะไรวะเนี่ยครับทำไว้แล้วเนี่ยเขาจับแล้วนะครับใครของเขา นี่เป็นแป้นหางปลาครับนี่ปัดเงาครับ เงาจน แสบตาดูตากล้องดิดูทุกคนดูไหมแสบตาไหมครับทุกคนดูครับโอ้ทุกคนเนี่ยทุกคนจะแสบตาครับพอแล้วแค่นี้ไปต่อ
อืม
ที่ไหนดีไปตรงนี้ก็จริงๆมันก็มีคนนั่งทำงานนะทุกวัน
ตรงนี้นะ
ใช่
โอ้คนนั่งตรงนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวนะ น่ากลัวคนนี้ก็นู่นแหละยังเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้ปกติจะมีคนนั่งทำงานแพ็คงานอยู่ตรงนี้นะครับผมทุกคนแถวนี้มันคือไส้หมดเลยครับตรงนี้แล้วก็เข้ามาดูตรง
มันใช่เหรอมันใช่หรือมันใช่
มันไส้ไม่รู้ไส้ไม่ไส้ไม่รู้ว่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องปัดเงาแล้วครับผม
นะ
นี่เป็นคือห้องปัดเงาอ่ะให้มันรับเงาอ่ะนี่
อ๋อเนี่ย
แล้วผมก็จะมีที่ปัดเงา มีที่แพ็คน็อตมีที่ ล้างมีอะไรครบทุกอย่างมีทุก
มีกี่คนนั่งปัดอยู่เนี่ย
3 คนตรงนี้ครับมีนั่ง3 คนครับ
อ๋อ
คนปัดมีแต่คนหน้าตาดีทั้งนั้นเลยรอๆครับสีมือไม่ธรรมดาเอาง่ายๆเลยสีมือสุดยอดเงาปัดมาทีนึงเงาตาแตกเลย
เอา
นี่ก็จะมีฝั่งนู้น2 คนนี้คนหนึ่งนะครับนี่เป็นคือเป็นห้องปัดเงาที่ร้านผมครับมี
ครับ
แบบทำให้เรียบร้อยให้สะอาดนะครับห้องใหญ่ไม่ใช่ห้องคับแคบนะครับห้องใหญ่ห้องโล่งนะครับบางคนจะเดี๋ยวว่า ไปพอแล้วนะตรงนี้
ก็
ฝั่งนี้มันจะเป็นอะไรวะเนี่ย นี่เรียกอะไรวะเนี่ย อันนี้
การเบรก
การดึงเบรกหลังครับ
การดึงเบรก
ใช่นี่การดึงเบรกหลังนะครับนี่ยังไม่ได้ปัดเงานะใช่ไหมตากล้อง
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้ปัดนะโอเค
ยังไม่ได้ปัด
นี่คือเขาทำมาแต่รอปัดเงานะครับผมก็วางไว้เลยก่อนไม่ได้ทิ้งนะครับวางไว้นะครับไม่ได้ทิ้งนะ <laughs> คนก็ถามว่าเป็นเศษเหล็กไม่ได้นะ นี่คือวางไว้
ถ้าเขาปัดเงามันจะ
เงา
โตที่เงาเงา
เดี๋ยวค่อยมาดูกันดูแค่นี้ก่อนนี่ก็จะเป็นแกนล้อใช่ไหม
ครับผม อืม
แกนล้อนี่คือเขาคือมาล้างแล้วก็มาตากไว้ครับ ให้มันแห้งแล้วก็ไป ใส่หัวน็อตแพ็คขายครับ ปัจจุบันนี้อันนี้ก็คืองานหัวเฟืองครับมันเราจะตากให้มันแห้งอยู่ครับ ฝั่งนู้นก็ใช่บูทเหมือนครับ
อันนี้
เยอะงานเยอะมากเลยครับผม
งานเยอะงานเยอะ
<coughs> มาดู นี่เรียงสวยจังเลยไหม มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็มี นักผมก็จะทำเป็นชั้นอย่างนี้เวลาแพ็คไว้ครับแพ็ควางเสียบไว้ครับนี่เป็นมือลิงครับตัวนี้จะเป็นมือลิงนะครับผมดูนะทุกคน นี่มือลิงแล้วก็มีตัวปรับมีน็อตให้ด้วยนะครับ นี่คือแพ็คเสร็จเรียบร้อยครับไปขายอย่างเดียว
อืม
คือเป็นชุดเลยที่เขาขายเป็นชุดเลยเนี่ยนี่เป็นมือลิงอะไรของร้านอะไรไม่รู้นะนี่แต่ตัวนี้น่าจะเป็น คือเขาเรียกว่ามือลิงขาตรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ก็สวยๆครับมีตัวปรับให้เหมือนกันครับ
ครบสุด
ครบชุดครับผมแต่ไม่รู้ว่าชุดเท่าไหร่ลงไปถามหน้าร้านดูครับ แต่ผมว่ามันเนื้อมันเนียนมันสวยครับดูนะทุกคน นี่ ท่านใดสนใจก็ติดมาร้านน้ำผมได้ครับน้ำผมมีขายอยู่นะครับ
ดูจากแบรนด์ก็รู้แล้วของแท้
อันนี้น่าจะเป็น ท่อระบายหรือเปล่าครับตรงใต้ท้องอ่ะผมก็เบรกครับได้
ในท้อง
มีท่อระบายอากาศหรือเปล่าไม่รู้นะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรวะ
อ๋อ
วงเดือน
เว็บ
เว็บครับผมวงเดือนเวลาตั้งขาตั้งคู่กับอะไรนะ
ใช่
อะไรไม่รู้ นี่
อืมอะไรนะ
นี่พิเศษกว่านั้นนี่อะไรวะเนี่ยนี่ อะไรน็อตไฟเลี้ยวหรือเปล่า น็อตไฟเลี้ยวแล้วน่าจะดูนะผมอย่าง
อืม
มืด มองเห็นอยู่ใช่ไหมครับเห็นอยู่นะ
มองเห็นอยู่นิดๆมันมืด
นี่ก็เป็นนี่เป็นงานผมที่ผมทำขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าผมให้ผมกึ่งนะครับงานกึ่งมือนะครับตัวนี้ครับนี่ผมเป็นคนกึ่งเองเลยนะครับดูนะครับโอ้
อันนี้งานมือเหรอ โอ้มันธรรมดานี่
โคตรสวยคนเรียนหล่อเหมือนเจ้าของนะครับดูทุกคนนะครับ
เกินเกลียวด้วยหรือเปล่า
เนอะเกี่ยวไม่ได้นี่เกี่ยวปล่อยแล้วครับ นี่ดูเห็นไหม
อ๋อ
นี่หัวเรียบๆครับผมชอบลายนี้ครับชอบเรียบครับไม่ใช่
สวยสวยสวย
เรียบครับไม่ใช่เรียบครับผมนะ
<laughs> ได้สองหมวกสามหมวกเก้าเหรอวะ
นี่ก็เป็นหางตาไปเลยครับเนี่ยตัดเสร็จแล้วไปแพ็คเรียบร้อยเราขาย มาขึ้นต่อนะครับทุกคนนี่ก็เป็น เรียกตั้ง หางปลาครับตั้งหางปลาครับเนี่ยนี่ลายเรียบๆเหมือนกันครับสวยๆเนียนๆครับผม นี่เป็นงานมือหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นงานมือ งานกึ่งมือครับ
ไอตัวข้างล่างนี่คืออะไรฮะ
นะ นี่เราปิดมาร์คครับพวก X Max ครับนี่ใหญ่ๆวันนี้ก็จะ X Max กับลายก้นหอยครับ
อืมสวยสวย
สวยๆครับ คนภาคก็รอครับ
ใช่
มีหลายเรื่องมีหลายลายให้เลือกนะครับหลายไซส์หลายครับ นี่เป็นบูธหน้าครับบูธหน้าหอยครับ
เป็นลายก้น
โอ้ยตกใจ ลูกมา เอาให้เปิดไฟไว้ก่อน นี่ก็เป็นลายเรียบครับนี่น่าจะเป็นเบฟครับผม หรือเป็นพีเจหรือเปล่าครับนี่ลายเรียบ
อืม
นี่เป็นโบทหน้านะครับไปต่อนี่แกนล้อครับมีแกนล้อแกนลงแกนล้อมีครบทุกรุ่นนะครับผมไม่ต้องเป็นเบฟเอ็กมองเอ็กแม็กมีหมดครับ
ยกยก
ถามได้ครับ นี่ให้ดูก่อนแกนล้อครับนี่ก็จะแพ็คไว้แบบนี้นะครับนี่เป็นงานหัวเฟืองครับผม
ครับ
ดูได้ครับ สวยๆเนียนๆเงาๆครับ อย่างนี้ครับตรงนี้แล้วมันจะปิดตรงเลย ทีนี้ก็จะเป็นพวกชั้นเรียงน็อตหมดเลยนะครับเก็บน็อตหมดเลย
ครับ
นี่คือน้าคมนะครับสต็อกน็อตไว้หมดเลยครับเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธครับ นี่ดูเยอะมากนะครับทุกคน ไปดูข้างหน้าที่โกดังน้าคมมีโรงกลึงทุกคนอาจจะไม่รู้ครับว่านี้ครับโรงกลึงครับ
ครับ
โรงกลึงนี่ครับผม นี่เครื่องกลึงเครื่องเบลลิ่งครับมีครบหมดครับ
อ๋อ ทำเองคนเดียว
ใช่ผมทำคนเดียวครับโคตรสุดครับ นี่ก็จะเป็น รถลูกค้าครับ เอามาตัดขาทำแผ่นรองจานครับผม
ครับ
ถ้าใครสนใจอยากมาตัดขาทำแผ่นรองจานก็ส่งมาให้น้าคมน็อตซิ่งได้นะครับผม ที่นี่รับหมดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น น็อตกลึงมือกลึงบูททำแผ่นรองจาน ทำทุกอย่างนะครับผมที่นี่ครับ ที่นี่โรงกลึงน้าคมน็อตซิ่งยินดีให้บริการครับผม ก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ทำ ครับผม
ก็ฝากติดตามช่องบ่าวหลายคนหล่อด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ใครวะ